นี่คือ C sharp แต่มันก็เรียกว่า D flat ได้ คุณแค่ไม่ค่อยจะเห็นคนเขาเรียกกันเท่านั้นเอง ใช่ไหม ส่วนใหญ่จะเรียกว่า C sharp แต่มันก็ถูกเรียกว่า D flat ได้ด้วย นะครับ เหมือนตัวเนี้ย นะ E flat หรือจะเป็น D sharp ก็ได้ แต่เราจะได้ยินบ่อยๆเป็น E flat นะฮะ คำถามก็คือเมื่อไหร่ควรจะเรียกว่า D sharp เมื่อไหร่ควรจะเรียกว่า E flat สวัสดีชาวกีตาร์ทั้งหลาย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง โน้ต sharp กับแฟลต นะ sharp กับแฟลตคืออะไร ไปดูกันเลยดีกว่า เอาละที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมนี่ก็คือ คีย์บอร์ดนะ มันถูกเริ่มด้วยโน้ตตัวโด นะครับ เราจะมาดูแค่ octave เดียวก็พอนะ เอา octave ตรงกลางเนี่ยนะ นี่คือโน้ตตัวโดเรมีฟาซอลลาที นะครับโดเรมีฟาซอลลาทีโด โน้ตโดเรมีที่ผมพูดบ่อยๆเนี่ยในจริงๆแล้วเนี่ยนานๆทีอธิบายให้ฟังแล้วกันนะ มันก็คือโน้ตในถ้าคุณไปดูในช่อง channel อื่นๆ บางคนเขาจะเรียกมันว่า C D E F G A B ใช่ไหมทำไมผมถึงเรียกว่าโดเรมี มันก็คือ คำพูดของโน้ต ที่เป็นสากลอีกประเภทหนึ่งเท่านั้นเอง มันมีความหมายเดียวกัน โอเคไหมฮะ นี่ก็คือ C D E F G A B แล้วก็ C นะ มันก็คือโดเรมีฟาซอลลาทีโดนั่นแหละนะครับ แต่ว่าที่ผมชอบเรียกว่าโดเรมีแทน C D E เนี่ย เพราะว่า มันมีความสูงต่ำของคำพูดไง นึกออกไหม เช่นถ้าผมพูดว่า C D E F G A B มันจะดูงงๆนะ เสียงวรรณยุกต์มันไม่มีแล้วมันจะดูงงๆนะ ผมก็เลยเรียกมันว่าโดเรมีนั่นแหละ แล้วคุณก็น่าจะเข้าใจได้ชัดกว่า เพราะว่าเราโตมากับการเรียนการสอนดนตรีแบบ คุณครูนะโดโดโดเรมีเรโดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม นะอ่ะเข้าเรื่องเลยนะ โน้ต sharp กับโน้ตแฟลตนะ มันก็คือโน้ตตัวดำตรงนี้ ที่สลับหว่างกันอยู่ระหว่างโน้ตตัวขาว จริงๆแล้วถ้าคุณดูดีๆมันไม่ได้อยู่ มันโน้ตตัวขาวมันไม่ได้อยู่ติดกัน นะครับถ้าเราเลื่อยไอ้นี่ออกอ่ะคุณเห็นไหมถ้าเราเลื่อยไอ้นี่ออก แล้วมันเหลือกุดกุดแค่นี้ เนี่ยมันสลับหว่างกันนะบางตำแหน่งมันก็อยู่ติดกันเห็นไหมแต่ส่วนใหญ่มันก็จะสลับกันนะใช่ไหมฮะเพราะงั้นแล้ว จริงๆแล้วโน้ตตัวดำมันอยู่สับหว่างเสมอเพียงแต่เขาไม่ได้ยื่นมันลงมาเพื่อความสะดวกสบายในการเล่นเครื่องดนตรีประเภทนี้เขาก็เลยไม่ได้ทำยาวๆลงมาอย่างนี้เท่านั้นเองมันจะห้อยอยู่ข้างบนแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราหั่นครึ่ง เอาไอ้นี่ทิ้งไปคุณจะเห็นเลยว่ามันอยู่สลับกันเยอะอยู่นะเห็นไหม นี่แหละฮะเรากำลังคุยถึงโน้ตตัวดำตรงนี้แหละเรื่อง ตัว sharp กับตัวแฟลตนะ พูดง่ายๆก็คือ ก่อนอื่นเราต้องแยกก่อน มันจะมีตำแหน่งที่สลับหว่างระหว่างตัวขาว แล้วก็ไม่มีเห็นไหมอันนี้ยื่นออกมาอีกหน่อยเห็นไหมฮะมีตำแหน่งที่ไม่มีและมีตำแหน่งที่มีมันอยู่ หมายความว่ายังไง นะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า เสียงเนี่ยคิดซะว่าเหมือนกับ การก้าวเดิน ก้าวไปทีละก้าว ก้าวไปทีละก้าวนะครับนี่คือการก้าวไปทีละก้าว นะ แต่โน้ตดนตรีมันจะก้าวทีละครึ่งก้าวนะครับก่อนที่จะไปเนี่ย ก่อนที่จะไปเสียงเนี้ย ก่อนที่จะไปโดตัวเรเนี่ยโดมาเรเนี่ยคือ1เสียง1เสียงไปอีก1เสียง1เสียงไปอีก1เสียงไปอีก1เสียงนะ แต่ตรงนี้คืออะไร คือครึ่งเสียงไง การเดินทางระหว่างโดจะไปเร ถ้าคุณก้าวแค่ครึ่งเสียงคุณจะเจอตัวนี้ นะ นึกออกไหม คิดซะว่าถ้าตรงนี้คือคุณถ้าตรงนี้คือแฟนคุณ นะครับการที่คุณจะก้าวไปหาแฟนคุณคือก้าวไป1ก้าวเต็ม แน่ถึงแฟนแล้วแต่ถ้าคุณก้าวแค่ครึ่งก้าวคุณจะไม่ถึงแฟน แต่ก็จะย่นระยะทางมาได้ครึ่งหนึ่ง เกือบถึงแฟนคุณแต่ไม่ถึงแฟนคุณถ้าอธิบายอย่างนี้เข้าใจชัดขึ้นไหม นะเพราะฉะนั้นแล้ว โน้ตเนี่ยมันจะเดินทางทีละครึ่งเสียงครึ่งเสียงมาครึ่งเสียงแล้วก็มาครึ่งเสียงแล้วก็มาครึ่งเสียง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 ไปเรื่อยๆนะครับแต่เราจะก้าวไปทีละเสียงเราก็จะข้ามมันไปโดยที่ไม่ต้องกดมัน นะ ใช่ไหม ทีนี้ตำแหน่งนี้ ไม่มีตำแหน่งนี้ไม่มี นะครับทั้งคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะมี2ตำแหน่งเนี้ยที่ไม่มี มีจะไปฟาเลย นะ แล้วก็ทีจะไปโดเลย นะครับจะไม่มีตัวนี้นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าแค่ครึ่งเสียงมันก็เลยมันเจอกันแล้วไง แค่ครึ่งเสียงมันเจอกันแล้วมันก็เลยไม่ต้องมีตัวไหนที่เป็นครึ่งของอีกครึ่งหนึ่งเข้ามาอีกไงนึกออกไหม นะ เข้าใจตามนี้นะ ก้าวเต็มเสียง แต่อันเนี้ย มีแค่ครึ่งเสียงเขาก็เลยไม่ต้องทำตัวดำไว้ให้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ไม่งงนะ อ่ะ กลับมาที่ แล้วผมจะเรียกตัวนี้ว่าโน้ตโดไอ้โน้ต sharp หรือโน้ตแฟลตดีล่ะ ตัวไหนมันเป็น sharp ตัวไหนมันเป็นแฟลต คำตอบก็คือมันเป็น ทุกตัวเป็นทั้ง sharp และแฟลตในตัวเดียวกันนะครับมันอยู่ในบริบทที่ว่า โน้ต ถ้ามันอยู่หน้าโน้ตตัวไหนเนี่ย มันจะถูกใช้ชื่อนั้น แล้วก็แทนด้วย sharp กรณีนี้มันอยู่หน้าโน้ตตัวโดใช่ไหม เนี่ยมันอยู่หน้าโน้ตตัวโดก่อนที่จะไปเรใช่ไหมถ้าเราจิ้มตรงนี้ มันก็จะเป็นโด sharp หรือโน้ตตัว C ใช่ไหม มันก็คือ C sharp นะครับ แต่ ถ้ามันอยู่มันก็มีกฎอยู่ว่าถ้าไอ้โน้ตตัวเนี้ย มันอยู่หลัง โน้ตตัวใดมันจะถูกเรียกว่าแฟลต ในกรณีนี้ถึงมันจะเป็นโด sharp หรือ C sharp ก็จริง แต่มันอยู่หลังตัวเรใช่ไหม แสดงว่าเราเรียกมันว่าเรแฟลตก็ได้ หรือ ตัวเรมันก็คือโน้ตตัวอะไรตัว D ใช่ไหม C D ใช่ไหมมันก็คือเราจะเรียกมันว่า D flat ก็ได้ สรุปว่ามันจะเป็นทั้งโด sharp ก็ได้ เรแฟลตก็ได้ หรืออีกภาษาหนึ่งก็คือมันจะเป็นทั้ง C sharp ก็ได้ แล้วก็ D flat ก็ได้ นะครับ เหมือนกันตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้อยู่ข้างหน้าตัวเรใช่ไหมมันก็คือเร sharp ใช่ไหม ในขณะเดียวกันมันอยู่หลังตัวมีจะเรียกมันว่ามีแฟลตก็ได้นะครับ หรือก็คือ D sharp หรือ E flat ถูกไหมนะ เอาล่ะ น่าจะเข้าใจได้บ้างคร่าวๆแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่ตรงกีตาร์ดีกว่า เอาล่ะ เรากลับมาที่กีตาร์นะครับ เมื่อกี้เห็นคีย์บอร์ดไปแล้วนะเดี๋ยวจะแทรก ภาพให้ดูด้วยแล้วกัน ทีนี้กีตาร์เนี่ยการเดินทางของเสียงเหมือนคีย์บอร์ดเดะเลยเพียงแต่ว่าเราไม่ได้มีโน้ตตัวดำ นะ แต่เราจะ เว้นช่องเอา อย่างเช่น เมื่อกี้เริ่มจากโดใช่ไหม จะไปเรจากคีย์บอร์ดดูรูปในคีย์บอร์ดใช่ไหมถ้าจะไปเรเราจะต้องผ่านโน้ตตัวดำครึ่งเสียงก่อนถึงจะไปถึงเรใช่ไหม ถ้าสำหรับโน้ตกีตาร์โดจะไปเรก็คืออย่างนี้ ซูมอยู่ปะจ๊ะ ถ้าจะโดจะไปเรนะ โดไปเรก็คือตัวนี้ เห็นไหม มันถูกตัวนี้ถูกข้ามไป ซึ่งก็อนุมานก็คือมันก็คือโน้ตตัวดำที่คีย์บอร์ดนั่นเองนะ โด เจอตัวดำข้ามไปเร เรเจอตัวดำข้ามไปมี เมื่อกี้ที่คีย์บอร์ดมีกับฟาอยู่ติดกันใช่ไหมเหมือนกันเลยนี่ก็คือมี ไม่ต้องข้ามตัวดำไปฟาเลยมันอยู่ติดกันอยู่แล้ว เห็นไหม ฟาจะไปซอนก็ข้ามตัวดำ เห็นไหม แล้วก็ตัวลาก็ข้ามตัวดำ ลาจะไปทีก็ข้ามตัวดำ ทีนี้ที่คีย์บอร์ดทีกับโดมันติดกันใช่ไหมมันไม่ต้องข้ามตัวดำเหมือนกันเลยกีตาร์ก็เหมือนกันจะไปโดก็ไม่ต้องข้ามอะไรแล้ว มาเส้นติดกันเลยเอ้ยมาช่องติดกันเลย เห็นไหม เหมือนคีย์บอร์ดเดะเลยเพียงแต่ว่าด้วยที่ว่ามันคือคนละประเภทของเครื่องดนตรีเขาก็เลย เนี่ย มันก็เลยถูกออกแบบให้เล่นแบบนี้แทนแบบนั้นแต่ไม่ว่าจะเครื่องดนตรีไหนๆก็จะต้องมีการเดินทางของเสียงทีละครึ่งเสียงครึ่งเสียงเสมอนะครับในกรณีกีตาร์ก็อย่างเงี้ยอธิบายจากสาย5เนี่ยก็คือเนี่ย โด ข้ามมาเป็นเร ข้ามมาเป็นมี มีกับฟาอยู่ติดกัน ฟาก็ข้ามใหม่ แล้วก็ข้ามอีก ข้ามอีก ทีกับโดอยู่ติดกันไม่ต้องข้าม เห็นไหมเหมือนกันทีนี้เราเข้าใจแล้วเราจะไปไล่ตรงไหนก็ได้ละ ถ้าจะไปฟาก็ไม่ต้องข้าม ติดกันเลย ทีกับโดไม่ต้องข้าม ก็ติดกันเลยเห็นไหมทีนี้คุณจะเข้าใจแล้วว่าตรงไหนควรจะเว้นว่างตรงไหนควรจะเว้นว่างนี่คือการเดินทางทีละครึ่งเสียงครึ่งเสียงโอเคไหมฮะ นะคอร์ดก็เหมือนกัน สมมุติว่า นี่คือคอร์ด E เริ่มจาก F แล้วกัน F F เมื่อกี้เรียงถ้าเรียงจากคีย์บอร์ดเราเริ่มจากอะไร C D E F G ใช่ไหม แล้วก็ A B ใช่ไหมเอาแบบนั้นก็ได้ C นะครับ จะไปเร ข้ามมาอันนึงเลย นี่จับอย่างนี้แล้วกันอธิบายง่ายดีอ่ะจับอย่างนี้นี่คือคอร์ดร็อกนะ power chord โด จะไปเร ก็ต้องข้ามช่องหนึ่งก็คือช่องนี้มาเร เห็นไหม จะไปมีก็ต้องข้ามช่องหนึ่งช่องนี้ช่องนี้ข้ามไป เห็นไหม มีกับฟาอยู่ติดกัน ฟาจะข้ามไปซอนก็ต้องข้ามหนึ่งช่อง ทีกับโดอยู่ติดกัน เห็นไหม เห็นไหมฮะ ทีนี้ คำถามก็คือสำหรับกีตาร์ ถ้า C จะไป D เราจะเล่นตรงเนี้ย ระหว่าง C กับ D เนี่ยตัว sharp หรือตัวแฟลตเราจะเรียกมันว่า sharp หรือแฟลต กติกาก็เหมือนกับคีย์บอร์ดนะครับ ถ้าเราโดจะไปเร ตรงกลางนี้ เราจะเดินทางมาทางนี้ใช่ไหม ตัวเนี้ย มันอยู่ระหว่างเหมือนกันเลยกติกาเดียวกันมันอยู่ระหว่างโดกับเรเพราะฉะนั้นแล้วมันก็คือตัวอะไร โด sharp หรือเรแฟลตนั่นเองหรือก็คือ C sharp กับ อะไร D flat นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว แล้ว คำถามเดิมเราจะเรียก ยังไงล่ะถ้าเล่นเป็นคอร์ดเราจะเรียกยังไงเราตกลงเราจะเรียกคอร์ดนี้เวลาสมมติบางคนอาจจะหัดจับคอร์ดแล้ว ตัวนี้ ที่เรียกกันบ่อยๆก็คือ C อะไรนะ C sharp minor ใช่ไหม minor ยังไม่ได้สอนนี่หว่าC sharp แล้วกัน นี่คือ C sharp แต่มันก็เรียกว่า D flat ได้คุณแค่ไม่ค่อยจะเห็นคนเขาเรียกกันเท่านั้นเองใช่ไหม ส่วนใหญ่จะเรียกว่า C sharp แต่มันก็ถูกเรียกว่า D flat ได้ด้วย นะครับเหมือนตัวเนี้ย นะ E flat หรือจะเป็น D sharp ก็ได้แต่เราจะได้ยินบ่อยๆเป็น E flat นะฮะ คำถามก็คือเมื่อไหร่ควรจะเรียกว่า D sharp เมื่อไหร่ควรจะเรียกว่า E flat อะไรพวกเนี้ย เมื่อไหร่ผมจะเรียก C sharp หรือเมื่อไหร่จะเรียกว่า D flat ประมาณเนี้ย มันก็อยู่ที่บริบทของ เพลงนั้นๆเพลงนั้นๆเล่นคอร์ดอะไรบ้างมีโน้ตอะไรบ้างนะครับ แล้ว ความเหมาะสมในภาพรวมของเพลงนั้นน่ะมันจะทำให้เรารู้เองว่าเราควรจะเรียกมันว่าตัว อะไร sharp หรือตัวอะไรแฟลต ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเป็นเรื่องอื่นแล้วกัน สมมุติว่ายกตัวอย่างเรื่อง ข้าว เรากินข้าวใช่ไหมเราไปเจอเพื่อนเฮ้ยกินข้าวกันใช่ไหม เราพูดถึงข้าว เวลาเจอเพื่อนเราก็เรียกข้าวว่าข้าวเฮ้ยกินข้าวกัน เป็นเรื่องปกติเพื่อนก็เข้าใจว่ากินข้าวนะฮะแต่ถ้าเราไป คุยกับเพื่อนที่เขา คลั่งฟิตเนส ออกกำลังกาย เราพูดใหม่ ประโยคเดิมเฮ้ยไปกินข้าวกันเสร็จยังเสร็จยังเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน เพื่อน อาจจะตอบกลับมาว่าเราไม่กินแป้ง นะขอโทษที เดี๋ยวเราไปกินซีซ่าสลัดอะไรก็นั่นคือเนี่ยในบริบทที่เราไปคุยกับเพื่อนในฟิตเนส นะฮะ คำว่าข้าวมันถูกเปลี่ยนเป็นคำว่าแป้งเฉยเลย แต่ก็เป็นที่เข้าใจกันได้ นะหรือถ้าคุณไปคุยกับ นักวิทยาศาสตร์ หรือนักอะไรโภชนาการหรืออะไรพวกเนี้ย พี่ครับเสร็จยังครับเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันไหมครับ ผมเว้นคาร์โบไฮเดรตนะช่วงนี้ผมแบบว่าผมไม่ได้ต้องการคาร์โบไฮเดรต เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยเป็นคาร์โบไฮเดรตเฉยเลยใช่ไหม นั่นแหละมันอยู่ที่บริบทเวลาเราจะไปพูดถึงไอ้ของชิ้นนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณไปพูดที่ไหนนะครับแล้วบริบทนั้นเขาเรียกมันว่าอะไรเหมือนกับ ตัวไหนจะเรียก sharp หรือแฟลตอ่ะ ยกตัวอย่างอีกเรื่องนึงก็ได้อย่างเช่นเรื่องบ้านอย่างเงี้ยบ้านเราอยู่บ้านใช่ไหมเราเรียกบ้านว่าบ้านเราคุยกับเพื่อน เฮ้ยบ้านฉันแม่งเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยเราก็เรียกมันว่าบ้านเพื่อนก็เข้าใจว่าบ้านนะครับแต่ถ้าเราไปคุยเรื่องนี้กับ ไปคุยบนโรงพัก นะฮะคุณตำรวจครับ เนี่ยแฟนเก่าผมเข้ามาบุกรุกที่บ้านผม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาก็เรียกว่าสถานที่ระโหฐาน อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมที่พักอาศัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาไม่ได้เรียกว่าบ้าน ทั้งๆที่แฟนเราบุกบ้านนะหรือถ้าเราจะไปกู้แบงก์อย่างเงี้ย ผมเอาบ้านมาค้ำประกันเอาบ้านมาจำนองครับ เขาไม่ได้เรียกว่าบ้าน เขาเรียกว่าอาจจะเรียกว่าสินทรัพย์ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะหรือเราไปกรมที่ดินอย่างเงี้ย ผมมา นู่นนี่นั่นเกี่ยวกับบ้านของผมเขาก็จะเรียกมันว่าอะไรสิ่งปลูกสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นแล้วกลับมาที่ เนี่ย เราจะเรียก ตกลงผมจับคอร์ดนี้ ตรงนี้ตำแหน่งนี้ ผมควรจะเรียกมันว่า C sharp ใช่ไหม ผมไม่รู้เพราะผมไม่รู้ในบริบท องค์รวมของทั้งเพลงของคุณน่ะ มันมีคอร์ดอะไรบ้างมันมีโน้ตอะไรบ้างนะครับ มันเหมาะไหมที่จะเรียกมันว่า C sharp บางทีมันอาจจะไม่เหมาะมันอาจจะเรียกว่า D flat มากกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้เนี่ย อธิบายตอนนี้ไม่รู้จะเข้าใจไหมแล้วตอนนี้มันก็ยาวมากๆแล้ว ถ้าเรามีความรู้เพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึงค่อยกลับมาอธิบายแบบ ความเหมาะสมที่จะเรียกมันว่าตัวไหน sharp ตัวไหนแฟลตแล้วกันเนาะ คลิปนี้น่าจะยาวมากๆแล้ว พยายามอธิบายให้ง่ายที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วคิดว่าน่าจะ เข้าใจกันแล้วนะแต่ถ้าตรงไหนอธิบายห่วยๆก็บอกได้นะครับ ก็จะพยายามปรับปรุง เจอกันคลิปหน้า เท่านี้แหละ บ๊ายบาย